มานะครับ ก็ขออนุญาตอาชีพนะครับ คือฟังนะครับผม
สภาพนะครับเก่งแต่ร้องนะครับไอ้พวกเชียร์นี่นะครับไอ้กระจอกประจานแม่งเลย
เก่งแต่ร้องนะครับไอ้เหี้ย มึงแลก มึงมาแลกคลิปกูปะ ฮัลโหลมึงแลกคลิปกูปะ ฮะมึงล็อกกูล็อกอะ มึงแลกคลิปกูปะ ฮะ มึงแลกคลิปกูไหม ฮะกูเล่นในคอมอะ ฮะมึงแลกคลิปกูปะ
มีตังไง
ฮะมึงฮะ มึงแลกคลิปกูปะ แลกคลิปกูไหมกูถาม ฮะ อ่ะมึงว่าใหม่ไหม ถ้าลองล็อกมา อย่าลองนะครับผมมีคลิปนะ ลงในช่องนะครับ
มีคลิปกูก็มีชัดเจนแล้วชัดเจนแล้วโอเคโอเคเจอกัน
โอเคนะครับรอดูในกลุ่มนะครับ
เออเจอกันเจอกันกูได้แล้วกูได้แล้ว กูได้แล้วโอ้กูก็มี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 โอเคนะครับ
โอเคนะครับ โอเค ก็พวกที่อย่างนี้นะครับลองกูล็อกนะครับปัญญา